สวัสดีครับผมหนึ่งตระการ เอ็กซ์ซิลิคอนยิมครับมา
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
อะไรนะครับ
ค่ายซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่ที่กกมลวัฒน์ครับจังหวัดสุรินทร์ครับ
อยู่ อ๋ออยู่ที่นู่นเลยมีใครเป็นผู้ปั้มผู้ซ้อมแล้วมั้งครับที่นั่น
ครับ มี2-3 คนครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
29ครับ
เราสูงเท่าไหร่
177ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
อยู่ประมาณ68ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ใต้เข่า
แล้ววันนี้เราเจอกับก้องไกล
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ก็ดูมาบ้างครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
หมัดหนักครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ปลายๆก็น่าจะเดินจับครับ
ก็ตามสไตล์เราเลยเนาะ
ครับ
ยังเปิดโควิดมานี่เราได้ต่อยที่ไหนบ้างไหม
ก็มาชกอยู่ลุมพินีครั้งหนึ่งครับ
วันนั้นเจอกับ
กับเดชอุดมครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
เวท648ครับ
148วันนี้ต่อย149 ขึ้นมาปอนด์หนึ่ง
ครับ ครับ
แต่คงไม่เป็นปัญหาเนาะ
ไม่มีปัญหาครับ
คิดว่าถ้าเข้าไปชั่งนี่น้ำหนักมาเกินหรือมาขาด
ขาดครับขาดหน่อย
มาโอ้โหมาขาดเลยก็คือมาสบายๆวันนี้เราต่อยมวยมานี่รวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ครับปล่อยมาเลยครับ ก็จำไม่ได้100 กว่า
หลักร้อยได้เนาะ
ครับ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
สุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับก็ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้ครับเต็มที่ครับแพ้ชนะเป็นเรื่องเกมกีฬาครับผม
ครับ โอเคขอบคุณมากครับน้องชายครับ